ปีนี้พี่ก็จะไปลอยกระทงกับครอบครัวค่ะ ลูกสาวชวนทำกระทงน้ำแข็ง เราก็จะไปเก็บดอกไม้ในบ้านนะคะ ดอกเข็ม ดอกกุหลาบ ดอกพุดมาใส่น้ำแล้วก็แช่ช่องฟิต พอถึงเวลาจะไปลอยเราก็เอาออกมา เราจะได้กระทงน้ำแข็งที่สวยงาม รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ลดขยะ แถมยังประหยัดเงินอีกด้วยค่ะ
คิดว่าจะลอยกระทงแบบออนไลน์นะครับผมเพื่อเป็นการ อนุรักษ์ทรัพยากรแล้วก็ประหยัดเวลา ประหยัดพลังงานหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งก็มีเว็บไซต์หลายหลายเว็บที่ให้เราสามารถเลือกได้นะครับ ดังตัวอย่างตามนี้ครับ
เราจะลอยแบบครอบครัวละ1กระทง หรือถ้าเกิดใครไปเป็นคู่เนี่ยก็ขอให้เป็นคู่ละ1กระทง อยากให้ไปลอยในสถานที่ใกล้ๆบ้าน จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดพลังงาน แล้วก็ช่วยกันรักโลกนะครับ